กลับมาอีกแล้วนะครับผมทุกคนสำหรับเกม Naraka Bladepoint นะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำคลิปมานานมากแล้วนะครับผมแต่วันนี้เราจะมาทำเพราะว่าเราจะมาสุ่มกาชากันนะครับผมซึ่งกาชาที่ผมจะมาสุ่มในวันนี้นะครับผมก็เป็นตัว
I feel bad for anyone who has to fight me.
นี้เลยนะครับผมเฟอเรียนะครับผมก็คือตัวปืนนั่นเองนะฮะซึ่งเขาเนี่ยมีชุดแดงอยู่แค่อันเดียวนะครับผมแล้วบอกเลยนะครับว่าชุดนี้เนี่ยมีมานานมากแล้วนะครับแต่ผมยังไม่มีครับผมซึ่งทุกคนเห็นข้างบนหัวผมไหมครับนี่ครับผมเขากลับมาให้สุ่มแล้วนะครับผม return เหลือแค่สามวันเท่านั้นนะครับผมซึ่งในนี้จะมีหอกแดงนะครับผมก็คือหอกอันนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ชุดเฟอร์เดียที่เราจะมาตามหากันในวันนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ชุดอีกมากมายนะครับบอกเลยนะครับว่ากล่องสุ่มอันนี้มันมีมานานมากแล้วครับมีเป็นปีแล้วนะครับแต่ผมไม่มีนะครับผมเพราะผมไม่ได้สุ่มเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับผมแบบจัดเต็มเลยนะฮะซึ่งก่อนที่เราจะไปสุ่มกันนะครับเราจะมาเติมโกเข้ามาในเกม naraka ก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นขอเวลาสักครู่นะจ๊ะโอเคครับผมก็เติมไปแล้วสามแพ็คใหญ่นะครับผมก็ตกอยู่ที่เงินไทยประมาณ หมื่น บาทซึ่งโกทั้งหมดผมก็มีอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน นะครับผมเพราะฉะนั้นมาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนมาซึ่งการันตีของเรานะครับผมจะออกในอีกแปดสิบเจ็ดครั้งนะทุกคนกล่องนี้ผมเคยเปิดไปแล้วแค่สิบสามครั้งนะผมถ้าเทียบกับกล่องคลิปที่แล้วเราเปิดไปโคตรเยอะนะครับทั้งหมดคือห้าร้อยหนึ่งแล้วทุกคนตอนนี้แต่ตอนนี้เราจะมาเปิดกล่องนี้กันนะผมก็ซื้อมาก่อนเลยแล้วกันนะครับสี่สิบกล่อง หมื่นสี่พัน โกจัดไป เอ้าเปิดเลยเหรอที่ไม่ให้ผมเตรียมตัวเหรอก็เป็นเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับทุกคนดูตรงสีนะครับว่าได้อะไรบ้าง นี่ก็สามม่วงหนึ่งทองนั่นเองนะครับผมน่าจะได้ของใหม่อ่าชุดของอูเชนนะครับผมถือว่าไม่แย่ไม่แย่แล้วกดต่อเลยครับผมอ๋ออิสเวลรอบที่สองของเราถ้าสี่สิบกล่องแล้วได้ขึ้นมานี่ดวงดีเลยนะครับเนี่ยนี่ผมเปิดกาชาตอนตีสี่นะฮะทุกคนเรียกว่าดึกมากนะครับผมเผื่อจะ lucky ไงเออไปต่อเลยแล้วกันนะฮะหนึ่งม่วงสองม่วงสามม่วงเฮ้ยมาหรือเปล่าเฮ้ยโอ้โหนิดนึงสีม่วงจัดไปโอ้โหยังเกลือ มาวะมาดีวะ เฮ้ย สีม่วงจัดไปครับผม skip เลยหนึ่งม่วงสองม่วงสามม่วงและสีม่วงแน่นอนผมเห็นภาพเลยครับผมหนึ่งม่วงสองม่วงสามม่วงและและโอ้โห อีกก้อนเดียวเองเพื่อนไปต่อครับหนึ่งม่วงสองม่วงสามม่วงเฮ้ยโอ้โหเลยทำไมครับเนี่ย โอเคครับผมเป็นนันชักทองนะครับผมซึ่งผมไม่ต้องการนะผมมีสีแดงอยู่แล้ว <laughs> ไปต่อเลยครับผมหนึ่งม่วงสองม่วงสามม่วงและและโอ้โห มันได้ยากจังวะกล่องนี้โอเคครับไปต่อครับผมหนึ่งม่วงสองม่วงสามม่วงโอเคครับผมหนึ่งม่วง สีม่วงไปเลยละกันขอสักหนึ่งอันได้ไหมสี่สิบกล่องเนี่ยฮะทำไมใจร้ายกันจัง เฮ้ยหนึ่งหนึ่งทองโอ้โหนี่เป็นโรที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับผมแต่ว่าอ๋อนี่ว่าได้ของซ้ำครับผมชุดใหม่ครับของยื้อชานนะผมก็เป็นสองทองหนึ่งม่วงนะครับผมไม่แย่ไม่แย่เอ้าหมดซะแล้วนะครับผมการันตีจะออกในอีกสี่สิบเจ็ดกล่องนะฮะก็กดไปก่อนอีกสักสี่สิบละกันนะครับผม ไไอ้ไอ้หนึ่งม่วงครับผมสองเอ้ยโอ้โหเกือบได้แดงโอ้โหสามทองและโอ้โหเกือบได้แดงโอเคครับถือว่าไม่แย่ครับผม แต่ได้ของซ้ำนะ <laughs> ปืนสองกระบอกเอามาทำไมวะเนี่ยเอามาเอามาผมดวงผมว่าผมเริ่มมาแล้วว่ะทุกคนเริ่มได้สองทองเลยแล้วว่ะหนึ่งม่วงสองม่วงสามม่วงเอ้ยหยุดโอ้โหสีม่วงไอ้ซอสหนึ่งม่วงสองม่วงสามม่วงโอเคสีม่วงเอ้ยเอ้ย นึกว่าจะมาก่อน เฮ้ยเฮ้ยมีเฮ้ยเฮ้ยอีกหนึ่งที่
สวัสดีครับ
โอ้โหมีสองแดงไม่มีแดงสองอันล้อมสีเหลืองทุกคนเห็นปะแม่งอย่างหยาบไอ้ซาดหนึ่งม่วงครับผมสองม่วง เฮ้ยสามทองและสี่ สามทองสี่ทองครับ โอเคครับผมของซ้ำสองชิ้นเลยประตูแรกนี่ยังก็ไม่ได้แดงนะหนึ่งม่วงสองม่วงเอ้ยโอ้ยโอ้โหม่วงแน่นอนครับสคริปต์เลยครับผม หนึ่งม่วงสองม่วงสามม่วง สี่ม่วงแน่นอน ไก่เชียวหนึ่งม่วงสองม่วงสามม่วงอุ้ยอย่าข้ามได้ไหมอ่ะเพื่อน โอเค สามม่วงหนึ่งทอง ไม่รู้ว่ากล่องนี้มันจะมีโอกาสได้ซ้ำด้วยหรือเปล่านะทุกคนเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โหเพื่อนครับอีกแค่ช่องเดียวเองอะไม่ให้กันหน่อยวะเพราะว่ากล่องที่แล้วที่เราเปิดนะครับผมมันมีได้ซ้ำด้วยไงทุกคนถ้ากล่องนี้มันมีซ้ำด้วยผมว่ามีแห้งอยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าแน่นอนครับหนึ่งชิ้นว่าเราไม่ซ้ำแน่นอนนะผม สีม่วงจัดไปโอเคครับผมการันตีจองในอีกเจ็ดกล่องนะเพราะฉะนั้นเราซื้ออีกแค่เจ็ดกล่องก่อนละกันนะครับผม ไปเลยเพื่อนหนึ่งม่วงสองม่วงสามม่วงเอ้ย
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
เอ้ยเอ้ยอ่ะมามุกเดิมอีกแล้วสองแดงล้อมหนึ่งเหลือง และเป็นอ c เซสซอรี่ของตัวยักษ์นะครับผมซึ่งผมไม่ต้องการเลยนะโอเคครับผมอีกสามกล่องนะครับการันตีออกแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเปิดทีละกล่องครับผม หนึ่ง สอง และกล่องสุดท้ายนะครับผมมาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับขอให้เป็นชุดเฟอร์เรียนะครับผมผมเล่นค่อนข้างบ่อยนะช่วงนี้ตัวมันเก่งมากนะครับ patch นี้แบบว่าค่อนข้างโกงเลยอ่ะเออ แดงชัวร์เพื่อนไม่ต้องลีลาชุด หอกมาแล้ว โอ้กูต้องการชุดแต่มันได้หอกครับทุกคนโอ้ my god โอเคแล้วก็มี
Oh my god.
Wishing Legendary Cosmetic ด้วยนะครับผมก็เลือกอันที่เรายังไม่ได้แล้วกันนะครับผมก็เป็นทรงผมแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยต้องเอาเสื้อดิเออเอาทรงผมอะไรล่ะ แล้วโกเราเหลือแค่ แปดพัน นะทุกคนใช้โกที่มีทั้งหมดไปก่อนแล้วกันนะครับผมยี่สิบครั้งจัดไปเผื่อเราไม่ต้องซื้อเยอะไงใช่ไหมล่ะเดี๋ยวมันเกินไง เกินเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรใช่ไหมล่ะครับทุกคนมันไม่มีชุดที่เราสามารถเอาไปขายได้เหมือนชุดจัติน่าที่ผมมีอยู่นะเฮ้ย เฮ้ยนึกว่าแบบว่าจะให้กันซะแล้ว อืม โอเค อย่างนั้น เฮ้ยรอบนี้ประตูที่สี่ดูแบบเลื่อนไวมากเลยนะครับทุกคน คิดไปเอง อืมอืมเฮ้ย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 โอ้โหเหลืองชัวร์ เรียบร้อยอ่าเราได้ชุดที่เราเลือกไว้เมื่อกี้นะครับผมเป็นชุดของน้ำแข็งนะแต่ว่าชุดน้ำแข็งผมนี่แรที่สุดละเออหนึ่งสองสามและและและโอเค สีม่วงขอบคุณครับหมดแล้วครับผมกล่องของเราโอเคครับผมผมก็จัดมาอีกสองแพ็คนะครับผมก็มีสองสี่เก้าหกห้าโกนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้เลยหรือเปล่านะแต่ว่าผมจะใช้สอยอย่างประหยัดนะครับทุกคนไปอีกยี่สิบครับคิดว่ามันคงไม่มีโอกาสได้ของซ้ำหรอกมั้งเนาะเออได้ของซ้ำก็ใจร้ายก็เออเอออยากให้ดีใจกันอีกแล้วนะไม่เอาการันตีแล้วได้ไหมเนี่ยรู้สึกช่วงนี้ดวงกาชาเปิดไม่ค่อยดีเลยนะไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ตาม เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้โหสีม่วงครับผมไปต่อครับหนึ่งม่วง สองม่วง เฮ้ยโอ้โหสีม่วงแน่นอนครับ skip เลยสองม่วงสามม่วงและและโอเคครับสามม่วงหนึ่งทองครับผมของซ้ำแน่นอนหนึ่งม่วงสองม่วงสามม่วงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีทรงโอเค ทรงไงทรงผมโอเคครับผมการันตีเราจะออกในอีกหกสิบครั้งนะครับผมแห้งว่ะเดี๋ยวนี้เปิดกาชารู้สึกแห้งจังเลยนะครับผมเอาไปอีกยี่สิบกล่องแล้วกันนะเผื่อมันได้กลางทางไง สามม่วงหนึ่งทองครับผม เอ้ยของไม่ซ้ำไม่ใช่ไอเดเซอรี่นะครับผมของตัววาด้านะฮะ หนึ่งม่วงสองม่วงเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้เอ้ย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 อีกหนึ่งโอ้โหอีกเอ้ย โอ้นึกว่านึกว่าบั๊กนึกว่าค้างแล้วก็ได้อะไรอย่างงี้นะครับผม หนึ่งสองเอ้ยโอ้โหไม่เลยได้โอ้โหแดงโคตรไกล skip เลยครับจังหวะนี้ หนึ่งสองเอะเอะเฮ้ยได้เฮ้ยกูได้ เฮ้ยกูได้ก่อนการันตีเคได้ของไม่ซ้ำด้วยว้าว ในที่สุดผมก็ได้สักทีครับผมโอ้ ไม่พอดีเป๊ะที่ผมซื้อไว้เลยนะกล่องคือหมดพอดีเลยอะทุกคนเฮ้ย lucky จัดครับผม roll นี้เสร็จแล้วเราก็มาใส่กันเลยครับทุกคนจริงๆมันมีชุดของตำนานภูตถังซานด้วยนะคุณก็คือชุดอันนี้นะครับผมซึ่งผมไม่ได้รีวิวนะเพราะมันไม่ได้มาแบบในกาชาสุ่มนะครับผมมันขายเป็นแพ็คแล้วก็ไม่ได้มีเสียงพิเศษเป็นเสียงไทยของนาจูนเหมือนของตัวทรายรอบที่แล้วด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบเซต full ของเขานะครับผมซึ่งผมก็ซื้อไว้แล้วนะแต่ว่าไม่ได้รีวิวนั่นเองนะครับแต่ผมก็เอาสีทรงผมของเขามาใส่อยู่ดีนะผมว่ามันสวยดีใส่หูฟังให้เขาละกันนะครับผมวัยรุ่นสตรีมเมอร์น่ารักน่ารักก็แต่งตัวประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับตัวเฟอร์เรียของผมนะครับผมโอเคครับผมลืมไปนะครับผมว่าเราได้หอกมาด้วยนะครับผมมัวแต่สนใจชุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะใช้หอกที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งไอหอกเนี่ยมันสามารถไปใส่เอฟเฟกต์ให้กับหอกอันอื่นได้ด้วยนะทุกคนก็คือใส่ไว้เลยนะครับผมมันจะทำให้สวยขึ้นเวลา parry มันก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับผมจะเป็นแบบแนวสายฟ้าสายฟ้านะครับแล้วก็ชุดเฟอร์เรียของผมนะครับผมก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะทุกคนเวลาเราฆ่าได้เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ระเบิดไฟแบบตุ้มเลยนะซึ่ง skin แดงเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันไปหมดเลยนะครับผมแต่ว่าทุกอันเนี่ยบอกเลยนะว่าสวยหมดเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกด rank ในโหมดดูโอเพื่อรีวิว skin กับหอกกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับวันนี้เราได้แพนิคแมนมานะครับผมในการมาช่วยในการเล่นวันนี้นะครับผมทำไมกดหาห้องปุ๊บเจอปั๊บเลยวะไวจัด <laughs> ตกใจเลยนะครับเนี่ยปกติหาห้องไม่เร็วขนาดนี้
Ooh,
มา
I can't wait to cause trouble.
ก็ที่ ผมใช้นะครับผมจะใช้เป็น เอฟ สาม ulti สามนะถ้าถามว่า skill ของตัวนี้ทำอะไรได้ skill F ของผมนะครับผมเวลาผมใช้อ่ะมันจะกระโดดถอยหลังไปนะครับผมแล้วก็ยิงปืนนะถ้ายิงปืนเนี่ยจะทำให้ติด mini stun นิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ติดใบส่วน ulti จะเป็นการยิงหุ่นนะครับผมสามารถขึ้นหุ่นได้นะครับผมทำไมพอเข้ามาในเกมแล้วรู้สึกว่าผมมันยาวแล้วมันรู้สึกเกะกะลูกตาไงไม่รู้ว่าทุกคนผมว่ามันก็ดูแบบเหมือนสายไหมยังไงก็ไม่รู้ผมว่ามันมันแปลกๆสำหรับผมฮะผมว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะผมเปลี่ยนดีกว่านะฮะเอาเป็นแบบผมสั้นแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่เกะกะตามากเออประมาณนี้โอเคเลยก็สำหรับห้องนี้ก็ไม่รู้ว่าจะตึงหรือเปล่านะครับผมแต่ว่ามีคนแน่นอนนะดูดิมันเล่นกันนะโยนสลงสลิงกันแน่โชว์ของด้วยจริงผมก็มีนะแต่ผมไม่โชว์ครับผมทำไมไม่มีใครลงกับเราเลยวะเนี่ยเพราะคุณกลัวอะไรกันนี่เพื่อนผมทับเลยผมก็ลุยดิรออะไรอ่ะถึงเวลาโชว์ชุดเฟอร์เรียและหอกแดงที่เราได้มาแล้วนะครับผมนะจริงค่าเสียหายรวมสำหรับคลิปนี้นี่ก็รวมแล้วประมาณ
I feel bad.
หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับทุกคนเพราะว่าเราเติมไปประมาณอยู่ที่ห้าแพ็คนะแพ็คหนึ่งมันตกอยู่ประมาณ สามพันสามร้อย นะครับผมจริงๆต้องบอกว่า หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย สิเออถ้าเอาเลขตรงๆนะ โอ้มีคนมีคนมีน้ำแข็งมีน้ำแข็งขอของได้ไหมขอของได้ไหมกูได้ของไงแล้วมึงไม่มีอาวุธใช่ไหมล่ะ เพื่อน
Let me have all the fun.
ก็โดนลูดไปเลย F ไหมจะ F ไหมน้องจะ F หรือเปล่าน้องเรียบร้อยครับผมเปิด first blood ไปเพื่อนอยู่ไหนจ๊ะต้องมีเพื่อนดีอ่า ทากินะ ใน bounty ครับผม แกไม่รอดแน
Move to my marker.
่ แล้วผมมีดาบม่วงด้วยอันแน่เจอแล้วครับผมโยโตแน่มีเดินซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้ทำอะไรอยู่จ๊ะน้องจ๋า เฮ้ยผม ไม่มี combo
I need more spools.
ผมมีสลิงผมไม่ได้ไม่มี combo อันไหน F อะไรอะ F อะไรไว้รุ่น เฮ้ยพี่ปั๊มยาอย่างนี้เลยเหรอพี่ก็ตึงเกิน ลาก่อน
And you're dead.
ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านะครับผม ทากินะ
Let's blow something up.
จริงๆ rank duo ในเซิร์ฟนี่ผมอยู่ที่ประมาณ rank ยี่สิบกว่าในเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับผม พอตีตี้เมื่อกี้ตายแล้วเราไม่มีอะไรทำเลยนะผมสงสัยเราต้องออกล่านะผมคิดว่าเมืองกลางน่าจะมีคนไม่มีคนก็น่าจะมี bounty เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเข้ากลางนะครับผม
Fortune favors the great.
อ้าว ดาบทองว่ะเฮ้ย ด้วยเบสนี่ถือเป็นอาวุธที่ดีมากนะผมนะสำหรับเบอร์เลียมันถ้า F ยิงโดนปุ๊บแล้วมีสลิงมันสามารถทำ combo ได้เลย อ่าเจอคนอยู่ในเมืองสองคนครับผมถึงเวลาลุย
Fortune favors the great.
แต่เหมือนเพื่อนผมจะใส่ก่อนแล้วเกาะม่วงนั่นน่ะเฮ้ยเป็นไฟ ผมปั่นครับ ผม F ผมยิงปั๊บ
All the fun. Come out
ปักหุ่นเลยบึ้งเวลาปักหุ่นจะติดสตาร์ทด้วยนะครับ
Say you fought well.
แล้วผมขึ้นหุ่นเลยผมอยากโชว์ให้ทุกคนดูว่าหุ่นผมมันเฟี้ยวขนาดไหน หุ่นไม่เฟี้ยวหรอกอันไหนอันนี้มัวจัดแล้วยิงคลิกขวาครับผมหุ่นมันจะสามารถยิงได้สองแบบนะยิงปืนกลแล้วก็ยิงปืนแบบปืนใหญ่อะซึ่งปืนใหญ่จะโคตรแรง แรงขนาดไหนเดี๋ยวผมยิงให้ดูแต่ตอนนี้มันไม่อยู่นิ่งเลยว่ะ เอาปืนกลไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยพี่จะซิกแซกทำไมนักหนาเนี่ยพี่ ปั๊มไม่โดน ผมว่าเพื่อนมันเกิดใช่จริงด้วยครับผมนี่ไงล่ะดูดินัดหนึ่งโคตรแรง คือความเก่งของเฟอร์เรียครับผม F หลบ
Don't rush me.
โอ้ยโอ้ยตึงเหรอจ๊ะ ตึงเหรอจ๊ะ เอ้าไม่โดนได้ไงนี่ Solo queue ไป
Say you fought well.
วิคาตาน่าทองเลยเหรอ ขออนุญาตในคาตาน่าแล้วกันครับเอานี่ไป
Check this out.
คาตาน่าเอย Dual Blade เอยอะไรพวกนี้ดีหมดเลยสำหรับเฟเรีย เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหนายนายอุ้ยเกาะแดงเลยเหรอวัยรุ่น อ่ะจะตายนะไวเปอร์อ่ะ
Not yet.
ไม่โดนได้ไงวะ ไปไหนวัยรุ่นมานี่เร็ว ปล่อยหนึ่งหนึ่งแยกกันหนึ่งหนึ่งไปเลยนะ
Let's blow something up.
เฮ้ยไวเปอร์สี่หนึ่งว่ะ ต้องหลบนะครับแมนโดน stun ห้าวิ แล้วก็กลับไปเล่น
The shadow thickens.
You're dead.
เฮ้ยเฮ้ยตัวโล่เฮ้ยไอ้นี่ชุบชุบใครอะเพื่อน โอเคผมปักหุ่นเลย ขึ้นหุ่นเลยครับไม่งั้นจะโดนปาโล่สวยเพื่อนปาใส่มันไปเลย แล้วผมยิงตั้มเฮ้ยตัวนี้จะตายผมต้องเล็ง โอเคพอก่อนมันชุบเพื่อนครับเดี๋ยวได้กอดแดงในตัวนี้ว่ะข้อดีของหุ่นคือมัน สามารถปั๊มเลือดบนหุ่นได้ด้วยนะ
Now try and
ค่อนข้างโกงเลยนะครับผมไปทำอะไรไปเรื่อย นี่ไงหนึ่งนัด แตกไปดิน่าจะชุบอยู่นะ ไม่ชุบด้วย มีคนมามีคนมามีคนมา
move to my marker.
มีคนเยอะมากครับเมืองนี้ผมบอกเลย เฮ้ยเจ็บแบบกูโดนโหของม่วงสองตัวมันนี่มาแต่คนนะบอกเลยครับ
Time to bundle up.
เฮ้ยตีนี้เหมือนเล่นเป็นเลยฮะ ใบโดน ตัวจัตติน่า น่าโดนตันต่อหลังโดนตันปุ๊บเตรียมตัวตายได้เลยมึง
We
ไม่ได้มีแค่ไม่ได้มีแค่สองตี้ มันมีถึงสามผมว่ามีมากกว่าสามด้วย ไม้ไม่เคยขยับเลยนะครับเนี่ยวันนี้ปล่อยมันตีกัน ครับเดี๋ยวเราเตะ
Perfect armor for a perfect me.
ปั๊มปั๊มปั๊มอย่านะเดี๋ยวมันสับเรา
I feel all warm and bubbly.
พร้อมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวัยรุ่นอ่าพวกคุณจะเล่นผมใช่ไหม มาเด็ก ตามหาหอกอยู่เนี่ยหลุดไปหนึ่งทีไม่ตาย สองทีทีที่สามปล่อยเลยละกัน
Say you fought well.
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาโดนเสียบมาละ
Don't rush me.
อุ้ยพี่เล็งผมเหรอนี่ พี่เล็งหนูทำไม
Let's blow something up.
โอเคว่าผมน่าจะต้องปักหุ่นเล่นหรือเปล่านะ มานี่เลยไปลื่น
You ready for a show?
เดียว ตาย
I wish I could say you fought well.
ลูด สองลูดดับเบิลเคียว เฮ้ยเฮ้ยว่าส่งไม่ดีเกาะแดงมาไงผมปักหุ่นขึ้นเลยอย่างเงี้ย
Perfect armor for a perfect me.
เอาสวยครับผม ยิงยิงยิง เอาผมซ้ำไงเกาะแดงมองไม่เห็น ใครยิงกูนี่ นี่ไงอ้าวนักอ้าวอ้าวตายนะ เจ็บนี้ถึงตายนะหลบดีๆนะหลบไม่ดีตายนะ <laughs> หลบไม่ดีถึงตายนะ อย่าดูถูกหุ่นผมนะครับ เฮ้ยอย่าละผมได้ยินเสียงข้าง
Perfect armor for a perfect me.
หลัง ตัวหนึ่ง ไปครับ มันชุบมันกลับมาชุบมันกลับมาชุบช่วยด้วย เก็บโอ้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  โอ้โอ้โอ้ รูดไปหนึ่งทีไงเอาเก็บแดงกูอีกไอ้นี่แม่งเหลี่ยมจัด parry ครับผมตาย
Well, you never said your safe word.
สวย หอกทองผมมี
Now try and stop me.
ให้ใช้สักอันหนึ่งไหมอะห้องนี้มันไม่มีหอกเลยเหรอ
Does anyone need this?
เฮ้ยเกาะแดงเลยเหรอวัยรุ่นเอา เกาะแดงคือเกาะที่ rare ที่สุดนะครับมันเป็นเกาะที่ มีได้แค่หนึ่งอันในเกมแล้วก็เป็นเกาะที่ต้องสุ่มได้ด้วยในการทำ
Just like new.
puzzle แล้วก็ทำ quest ในเกมนะครับซึ่งหนึ่งเกมทำได้แค่หนึ่งครั้ง เจอแล้วอยู่ นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นตามครับผมตามตัวเดียวใช่ไหมนั่นเหมือนจะเป็นเจ้าของเกาะแดงหรือเปล่านะผมจำได้ว่ามันเป็นตัวโล่นะ
The enemy is up ahead. The enemy is up ahead.
แล้วมันน่าจะเป็นตัวโล่ จริงๆนะครับเพราะฉะนั้น
The enemy is up ahead.
กลับมานี่พี่จะตามหาน้องแล้วพี่เอาเกาะแดงคืนให้ไง กลับมาเร็วเฮ้ยอ่าสวย ไปหลัง
Don't rush me.
ยิงใบครับผมโดนใบนะ ลาก่อนฝันดีครับน้องแครี่
Your death brings me one step closer to victory.
น่าจะมีแค่นี้เขาเบนกันฝั่งนู้นโคตรไกลเลยครับผมแต่ถ้าเราไม่ไปเราไม่น่ามีอะไรทำเลยนะ
Move to my marker.
ต่อไปคลิปนี้เราจะไม่ได้รีวิวหอกว่ะทุกคน ผมหาหอกไม่เจอแฮะ หอกสวยๆอ่ะมีแต่หอกเนี่ยนี่ครับผมเปลี่ยน skin มาแต่เป็นหอกสีฟ้านะจริงๆเฟอร์เรียต้องเล่นสีอาวุธนะผมสีอาวุธค่อนข้างสำคัญเลยยิ่งอาวุธสีเกรดสูงยิ่งทำให้ skill แรงนะผมรวมถึง ulti ด้วย โคตรสำคัญเพราะฉะนั้นถ้าสู้กับตี้สุดท้ายแล้วตี้เขาไม่ค่อยตึงผมอยากจะไปใช้หอกสีอื่นนะครับผมแบบซื้อช็อตของทองแต่ตอนนี้ผมเจอคนแล้วครับผมสองคนทำอะไรอยู่จ้า มีเบนทองให้นะครับแต่ว่าไม่ใช้หรอกครับใครเขาใช้เบนกันเอ้ยมันเพิ่งปั๊มเลย
Let me have all the fun.
F ครับ ยิงใบโดน หอกสีอะไรอะ
I wish I could say you fought well.
น้องน้องถือหอกสีอะไรไม่มีไม่มีสีทองบัดดีครับพิซซ่า ไม่ไม่ทามจะตายนะก็ไม่ทันอยู่ดีแหละตายเถอะ
And you thought I
อยากได้ หอกทองจังเลยเอ้ยหอกม่วงไว้ก็ถือไว้หน่อยละกันนะครับผมเปลี่ยน
This looks useful.
skin ด้วยแล้วนี่ก็คือ skin ที่เราตามหามานะนี่แหละครับ skin สีม่วง แต่ถามว่ามันควรจะใช้ไหมมันไม่ควร ใช้นะครับ
You ready for a show?
map นี้เราตีไปแล้วสิบเอ็ดตัวนะครับผมเพื่อนตีหกเราตีสิบเอ็ดรวมกันแล้วสิบเจ็ด kill นะ เจอ นี่ แหละตัวรองหอกผมเลย
The enemy is up ahead.
แต่มันจะเป็น bot นี่ฟาดไปหนึ่งที ฟาดสองทีชาร์จดาบหน่อยเพื่อนอยากลอง parry bot มันตึงอ่ะ
Don't
ปิดเลยละกันอันนี้ตัว bot นะครับทุกคน มานี่ bot เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีสองคนเหรอ
Don't rush me.
ยิงหนึ่งทีครับแล้วก็ เสียพลาด parry เฮ้ยมันมันหลอกว่าไอ้นี่มัน bot แต่มัน bot ชั้นสูง
And
bot จริงด้วย
you're dead.
เอ้ยตรงนี้ดูเยอะแปลกๆไอเนี่ยผมว่าคน ทุบหมดไม่สนใจกูทุบหมดอ่ะเออเอาดิ อ่ะอ่ะยังไง
Don't rush me.
อ่ะหมด
Well, you never said your safe word.
เอาแต่สองตัวสุดท้าย อย่าบอกนะว่าห้องนี้เหลือแต่แค่ bot เนี่ยก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเอฟเฟกต์การฆ่าของ skin ชุดแดงเฟอร์เรียนะครับผมก็ จะสวยกว่าชุดธรรมดาเพราะธรรมดามันไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ อ่าเจอบอตตี้ครับ ผม
Move to my marker.
แต่ไม่รอดแน่ฉันไม่รู้แกเป็นใคร แกคือบอทนั่นเอง โอ้โห สุดท้ายคือบอทเหรอครับเนี่ย
Don't let me have all the fun.
ว่าทำไมหาห้องไว้ไว ห้องนี้บอทเยอะครับผม
Do I need to beg?
เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยครับ ปัง ปั๊ม นี่ไง parry โชว์ นี่ครับผมเอฟเฟกต์เวลา parry มันจะมีสายฟ้าเปี้ยๆด้วยนะเห็นปะ โคตรเท่
You're dead.
แล้วตัวสุดท้าย ปักหมุดไปเลย
I knew I'd win.
ได้มันอยู่แป๊บเดียวนะครับผมตอนช่วงกลางเกม อันนั้นนะคนเยอะ แต่นอกนั้นบอทไปเลย น่าจะเพราะว่าเรากดดึกด้วยนะครับผม เกมมันสงสารไง เออ ก็ไม่มีห้องเล่น โอเคครับ ก็ตีไปทั้งหมด สิบหก คิวนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ damage ก็ สองหมื่นแปดพัน นะครับผม ก็เยอะอยู่เหมือนกัน อืม โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการสุ่มกาชาเพื่อตามหาชุดแดงของตัวเฟอร์เรียนะครับและสุดท้ายเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้และก็ช่องนี้ด้วยนะครับผมใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเกม Naraka Bladepoint ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอ่านนะครับอันไหนที่ผมตอบได้ผมก็จะตอบให้นะครับผมอยากให้คนเล่นเยอะๆนะครับเพราะเกมมันสนุกแต่มันเล่นยาก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับถามได้ทุกคำถามเลยนะจะพยายามตอบให้แต่ถ้าไม่จะตอบก็ขอโทษล่วงหน้าด้วยละกันอาจจะไม่ว่าง
Good for you too. Don't rush me. And you're dead.
I sell no lies, only the painful truth.
โคตรมัน ใครโยนเกมวะ
I wish I could say you fought well.
มาดิวะ
Perfect armor for a perfect me.
Pay for your crime.
การมาทุบทีหลังด้วยแปลกตายนะ
You're dead.
Don't let me have all the fun.
And you thought I was just a pretty face.
Brave color. Let them know fear.
เหี้ย
Let's blow something up.
You ready for a show?
Move to my marker.
ฮ่าฮ่าฮ่า
Thought I was
ปัดดีครับน้อง
And you're dead.
ได้ดิพี่ชาย Universe
Don't rush me.
ได้
Do I need to beg? Oh, just a pretty face.
Your death brings you one step closer to victory.
Show? And you thought I was just a pretty face.
I knew I'd win.